สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูงานล้างแอร์ Toyota Revo กันนะครับ อ่า Toyota Revo ก็เหมือนคล้ายๆกับของ Vigo เนาะ ไม่ แต่พัดลมคนละไซส์กันนะ อ่ะ ก็ จะเห็นว่าค่อนข้างจะสกปรก กรองแอร์ เหมือนเดิมก็คือมันตันเรียบร้อยนะครับ ตันแบบลมมันจะไม่ออกเลยครับ อ่า ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไป อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นกรอง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน ในส่วนของ การล้างแอร์เราจะทำตรงนี้นะ แล้วก็ทำความสะอาดตรงส่วนของเก๊ะนะครับ อันนี้ช่างกำลัง เอ่อ ส่องตัว ภายในตู้แอร์นะครับ อ่าทำผม ดำปีเลยช่างบอก โอเค เดี๋ยวจัดไป แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาล้างในส่วนของ แผงคอยร้อน แผงคอยร้อนคือตรงนี้นะครับ อ่า ข้างหน้านี้ไม่ใช่นะครับ แผงคอยร้อนจะอยู่ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำงานกัน สำหรับขั้นตอนนี้ก็คือเราฉีดน้ำแรงดันปานกลางเข้าไปยังในส่วนของภายในแผงคอยนะครับ อาจจะเห็น ช่างก็จะทำงานผ่านตัวกล้องนะครับ ทำให้ทำงานได้สะดวกล้างได้สะอาดมากขึ้นนะครับ อันนี้แผงคอยทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ จะเห็นส่วนที่เป็นสีเงิน อ่า ทีแรกจะเป็นสีดำเลย อันนี้จะเป็นสีเงินนะครับ พอดีถ่ายจากกล้องอีกทีก็จะได้ รายละเอียดพอประมาณนะครับ โอเค อันนี้ อันนี้ล้าง เรียบร้อยนะครับ อ่า หลังจากที่เราล้าง เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จะเห็นว่าแผงมีความ ขาวมันเงา อ่า แบบเดียวกันหมดนะครับ อ่า เรียบร้อย เท่านี้ลมก็จะผ่านได้ง่ายละ ครับ ก็ น้ำยาใช้สำหรับการล้างตัวใบพลาสติกโดยเฉพาะนะครับ น้ำยาตัวนี้ก็จะไม่กัดสังเกตว่าช่างก็ไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่กัดตัวพลาสติก ใช้ลักษณะของการทำละลายตัวคราบสกปรกนะครับ ย่อยเป็นฝุ่นๆ น้ำยาไม่มีกรดเป็นส่วนผสมนะครับ พลาสติกก็ไม่กรอบ สะอาดเหมือนใหม่เลยครับ ไม่ต้องพยายามมาก ก็ตัวฐานมอเตอร์เราหุ้มตัวพลาสติกนะครับ ป้องกันน้ำและความชื้นให้ เอ่อ ไม่เข้าไปสู่ตัวมอเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ช่างทำงานต่อเป่าลมเป่าแห้งครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนก่อนประกอบตัวฝาเก๊ะคืนนะครับ ก็จะทำการ เอ่อ ทำความสะอาดตัว พลาสติกเก๊ะนะครับ เอ่อ ทำความสะอาดตัว บอดี้พลาสติกต่างๆนะครับ อ่า ใหม่หมดนะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ประกอบคืนเข้าไปแล้วเราทำสปาก็จะเสร็จ ครับสำหรับขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นขั้นตอนการพ่นสปาเพื่อทำการฟอกกลิ่นตัวกลิ่น เดิมที่อยู่ในรถนะครับ ซึ่งอาจจะยังมีกลิ่นไม่พึงประสงค์อยู่ สปาตัวนี้จะมีกลิ่นหอมนะครับทำให้ อากาศในห้องโดยสารเนี่ยสดชื่นตามไปด้วยนะครับ ตัวสปาตัวนี้จะไม่ใช่ส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีสารตกค้างแล้วก็ไม่เกิดกลิ่นเปรี้ยวแน่นอน ถ้าลูกค้า ขั้นตอนสุดท้ายสามารถเลือกเป็นโอโซนหรือสปาก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ในส่วนของตรงนี้จะใช้เวลาประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีก็จะส่งรถได้เลย ร้อนนี้ใครมีปัญหาเรื่องแอร์ ไม่เย็น แอร์กลิ่นอับกลิ่นเหม็นลมเบานะครับ ติดต่อร้านอัลติเมทได้ทางร้านยินดีดูแลให้ครับ ขอบคุณครับ